กลัวหลักฐานนี้นะครับกลัวหลักฐานนี้ว่าจะเปิดขึ้นมานะครับเพราะว่าเขาก็คนเรานะอยู่กันหลายๆปีเนี่ยคนเราถ้าถูกถูกไอ้นี่กันอยู่นะ อ่าถ้าถูกกันอยู่เนี่ยเขาจะคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับพูด อ่าเรื่องอีกคนที่ไม่ชอบเนี่ยเขาก็จะคุยให้อีกคนที่เขาไว้วางใจได้เนี่ยเขาก็จะคุยทุกเรื่องนะครับ แต่คราวนี้พอพอเอามาเปิดเนี่ยโอ้โหมันเป็นพยานหลักฐานอะไรที่ดีที่สุดนะ เอฟ ซี เนี่ยแอนบอกเลยเลยเป็นเป็นพยานหลักฐานได้ดีที่สุด อ่าเพราะว่า คุยกันหลังบ้านเนี่ยแล้วออกมาเปิดเนี่ยโอ้โหอันนี้เนี่ย มันไม่เหมือนกับคุยหน้าจอนะคนละอย่างนะเออคุยหน้าจอนี้ไอ้ความน่าเชื่อถือไม่เท่าไหร่แต่ว่าไอ้หลังบ้านคุยแบบไม่ได้มีอะไรเนี่ยแล้วคุยกันเนี่ยโอ้โหอันเนี้ย อันนี้แหละ เอฟ ซี เราน่าติดตามนะครับเรื่องนี้ก็น่าติดตามว่าถ้าเขาเอาขึ้นไปสู่ อ่า ศาลไทฟงได้นะครับแล้วก็เอาไปเปิดข้างบนได้เนี่ยมันก็จะเป็น อ่าหลักฐาน นะครับหลักฐานทางด้าน วิทยาศาสตร์นะอันนี้เขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์หลักฐานเนี้ยนะครับถือว่าเป็นหลักฐานวิทยาศาสตร์เลยทีเดียวเราก็น่าเชื่อถือนะครับแอดบอกเลยน่าเชื่อถือนะถ้าพูดแบบนั้นนะ อ่า หนุ่มนอนนานะครับหนุ่มนอนนาณดาวอังคารนะครับ เอฟ ซี ก็ถือว่า ฟังจากคำพูดกันแล้วเขามีความมั่นใจ <laughs> เออเขาท้าเลยนะครับเออท้าท้าเลยว่าถ้าเขาชนะงานเนี้ยนะครับ เออให้ ปอบเหลืองนะดาวอังคารนะครับนะเออออกมากราบเท้าเขาได้เลยนะครับนะเออกราบเท้าซึ่งปอบเหลืองก็ไม่มีปัญหา <laughs> รับคำท้านั้นทีเดียวนะครับเออว่าเขาถ้าเป็นฝ่ายเขาชนะเนี่ย แล้วเขาจะได้อะไรจาก คำท้านี้ล่ะ อ่าเห็นไหมเขาจะได้อะไรจากคำท้านี้ ก็ไม่รู้สิอันนี้แอดไม่ไม่รู้ว่าเขามี มีการท้าแล้วก็มีทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับ แอดว่าถ้าให้ชัวร์นะเอาอย่างนี้ไปเลยไอ้กราบเท้าไม่พอหรอกคือพวกนี้ปิดช่องไปเลย <laughs> นะถ้ามั่นใจนี่ปิดช่องไปเลยเอาเปล่าอย่างนี้ชัวร์กว่านะครับไม่ต้องมายุ่งในโลกโซเชียลอีกนะ เออเอาเปล่าแบบเนี้ยเขาเรียกว่าตัดทำมาหากินตัดเส้นทางทำมาหากินกันไปเลย เออมันต้องอย่างนั้นด้วยเลยถ้าจะท้ากันอย่างนั้นน่ะเอาที่สุดๆไปเลย คือตัดอาชีพตัดแขนตัดขาไปเลยเอาหรือเปล่า เอาอย่างนั้นไหมนะครับ เออถ้าจะเอากันอย่างนั้น แต่แอดว่า เห็นอ่า หนุ่มนอนนาเนี่ยเขาพูดเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีความมั่นใจสูง นะ <laughs> เออ ความมั่นใจเขาสูงมากเพราะอะไรอ่ะก็เขามีหลักฐานอยู่กับมือเพราะว่าขานี้เขาก็ก็เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าเขาชอบอัดชอบบันทึกนะครับเออชอบเก็บข้อมูลนู่นนี่นั่นอ้าว เออแต่แอดคิดว่าเขามีความมั่นใจแหละนะครับเขาถึงคุยไปยิ้มไปท้าทายไปนะครับ นะ ก็เดี๋ยวได้ดูกันนะครับ นะเดี๋ยวได้ดูคราวนี้แอดว่ามันละบันเทิงแน่นอน เอฟ ซี นะแอดว่านะบันเทิงแน่นอน เออ ก็อยากจะให้เห็นว่าศึกสายเลือดตระกูลอย่างนี้กำลังเข้มข้นทีเดียวนะครับเข้มข้นทีเดียว แต่ว่า เอาไปเปิดเลยนะข้างบนศาลไทฟงนะครับเอาไปเปิดได้เลยนะครับ เปิดได้เลยรับรองนะครับมันได้เปรียบอยู่แล้วเพราะว่า เพราะว่าเรื่องนี้นะครับ เอฟ ซี นะเรื่องนี้ อ่า มันจะเป็นเรื่องการอ่าลื้อลื้อตั้งแต่ สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับว่า อ่าเขาทำอะไรยังไงบ้าง ยิ่งได้ข่าวว่า ด่าว่ากระทั่งบุพการีด้วยเนี่ยนะครับโอ้โหอันนี้เป็นอะไรที่มันชัดเจนที่สุดแล้วนะครับอันเนี้ยนะครับ เออมันเป็นอะไรที่ตอกย้ำ อ่าเรื่องอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับอ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสองร้อยกว่าท่านนะครับผม นะ อ่า สวัสดีทุกคนนะครับ ก็นี่แหละเราจึงจะได้เห็นกันแล้วครับคราวนี้ว่า อ่าคนนี้พวกนี้นะดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับแต่ฟังจากทั้งสองฝ่ายเลยล่ะนะครับ สองฝ่ายสามฝ่ายเลยมั้งนะครับเออฟังแล้วนะครับ ทั้งฝ่ายอ่า อ่าผู้หญิงนะครับ เขาก็ เขาก็สู้นะ อ่าเขาก็สู้นะเขาบอกว่า แต่เขาก็เกิดความแอดดูจากภาษาเสียงเขาแล้วนะ แอดว่าเขาเกิดความกังวลพอสมควรนะแอดพูดเลยนะ เออแอดดูว่าเขาเกิดความกังวลเกี่ยวกับอ่าเรื่องนี้แหละเรื่องคลิปเรื่องอะไรเนี่ยเขาแอดว่าเขาเกิดความกังวล นะ เออ ต้องฟังอย่างเดียวใช่ไหมใช่ครับผมก็ฟังไปนะครับฟังไป เออ แอดแอดดูจากภาษากายเขานะ เขาเขามีความกังวล นะเรื่องเรื่องเกี่ยวกับคลิปเนี่ยเพราะว่าเขาก็ไม่รู้แล้วว่าสมัยก่อนเนี่ยซึ่งซึ่งเขาเคยพูดอะไรไปบ้างนะบางคนเขาอาจจะจำได้บ้างไม่ได้บ้างนะ เออ แต่ว่าการที่เก็บข้อมูลตรงนี้ไว้เนี่ยมัน มันเป็นผลประโยชน์ไหมเป็นผลประโยชน์อยู่เอ่อแต่ไม่ค่อยถูกต้องแต่ว่าเป็นผลประโยชน์มากถ้ามีประเด็นขึ้นถ้ามีปัญหาขึ้นเนี่ยเอาตรงนี้ดึงออกมาใช้ได้เลย เอ่อดึงออกมาใช้ได้เลยก็คิดว่า อ่ามีการเหลื่อมล้ำกันแล้วตอนนี้นะ เอ่อตอนแรกก็คิดว่าห้าสิบ ห้าสิบตอนนี้อันว่ามันน่าจะหกสิบ สี่สิบแล้วนะครับอ่าความได้ได้เปรียบเสียเปรียบ อ่าเห็นไหมความได้เปรียบเสียเปรียบต่างกันแล้ว เพราะว่าทางนี้เขามีข้อมูลแล้วก็เขาเก็บทุกเม็ดเนี่ย นะเรื่องราวต่างๆมันสามารถจะเชื่อมโยงกันได้หากันได้อยู่แล้วนะครับเรื่องพวกนี้ เออแล้วเราก็จะได้เห็นตัวตนจริงๆเราเห็นตัวตนกันมานานแล้วล่ะนะครับแต่เราจะได้เห็นตัวตนที่แท้จริง นะของแต่ละฝ่ายเลยทีเดียวนะครับถ้าเอาคลิปเอาอะไรออกมา เอาออกมาพูดออกมาแชร์กันเนี่ยนะครับมันก็เป็นผลดีกับทางเรานั่นแหละนะ ใช่ครับเราก็ลุ้นไปนะครับเมื่อเราก็ต้องลุ้นกันไปว่า เจ้านานะครับถึงเจ้าของเจ้านาบ้างนะครับตอนนั้นที่เขาพูดเราก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าเขา พูดปักปรำอะไรบ้างนะพูดใส่ร้ายใส่ความยังไงบ้างใช่ไหม อ่าอันนี้แหละเป็นประเด็นที่เราต้องการนะครับ เออ มันจะได้บ่งบอกถึงตัวตนถ้าคนเราเนี่ย ถ้ามันไม่มี เอาพูดง่ายๆถ้ามันไม่มีอคติกันมานะ เขาก็จะไม่มูลี่กันลับหลังหรอก นะไม่มีการมูลี่กันลับหลังแต่นี่ก็หมายความว่าถ้าเขามูลี่ลับหลังเนี่ยหมายความว่าเขามีอคติหรือมีธงได้ตั้งเอาไว้แล้ว ว่าเขาจะเล่นงานยังไงอะไรแบบไหนเนี่ย อ่าดูจากทาง อ่าเจ้าหนุ่มเขานะครับ เอ่อเจ้าหนุ่มเขาพูดเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะยึดหมด ทุกอย่างเลยโอ้โห เอฟ ซี ยึดกระทั่งองค์ปู่นะ เอามาเป็นของตัวเองนะยึดที่ยึดองค์ปู่ยึดรถยึดบ้านนะครับโอ้โหวางแผน โอ้เขาก็ยึดเยอะเหมือนกันนะ เอฟ ซี คือกะไม่ให้ทำมาหากินได้เลยยึดที่ยึดทาง เอ่อที่เขาสร้างเอาไว้เนี่ยโอ้โหนะ เออจะเอาทั้งหมดเลยน่ะ เออ เขาก็มุ่งหวังว่ามันจะชนะมั้งแอดว่านะนะเออมุ่งหวังว่าเขาจะชนะหรือเปล่าแอดไม่รู้แต่ว่าเขาโครงการเขาเนี่ย มันต้องตั้ง ไฟแนนซ์เลยหรือเปล่านะครับเออตั้งไฟแนนซ์ยึดเลยหรือเปล่าแบบนี้นะครับ อ่ะ ก็ไม่รู้อ้าวเขาบอกว่าเขาจะไปเปิดที่ที่ศาลไทฟงไง <laughs> เออเขาไม่เปิดข้างล่างนะครับเขาไม่เปิดข้างล่างเขาจะไปเปิดที่ข้างบนศาล คือมันต้องงัดไม้เด็ดออกมาแล้ว เอฟ ซี นะครับถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ย นะ ถ้าคุณแพ้คุณเสียตังค์แน่นอนอ่ะคุณแพ้นี่คุณเสียตังค์แน่นอนอ่ะพูดเสียเยอะด้วยถ้าแพ้นะ เพราะทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเขาต้องงัดไม้ตายขึ้นมาแล้วไพ่ใบสุดท้ายนะครับไม้ตายขึ้นมาแล้วเพื่อจะเอาให้อยู่ให้ได้ในไม้เดียว เออชนะแบบไม้เดียว เอาให้อยู่ภายในไม้เดียวให้ได้เพราะฉะนั้นเขาต้องสู้มีอะไรก็งัดออกมาแล้วล่ะ อ่ามีของดีอะไรยังไงเนี่ย ที่โม้ไว้หรือไม่โม้ไว้ก็ว่าตับว่ากันไปแหละแต่ว่าต้องมัดไม้ตายออกมาสู้เพราะอะไรหลีกเลี่ยงการแพ้นะแพ้นี่มันบ่งบอกถึงคำว่าจะเสียเงิน เยอะเลยล่ะนะครับบอกง่ายๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันแค้นอะไรเขามากนักใช่ไหมณัฐนันท์ เขาจะเอาทั้งหมด นะเออเอาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นที่ดินรถนะครับ นะหรือว่าองค์ปู่ จะยึดเป็นกรรมสิทธิ์โอ้โหนะครับ เอฟ ซี นะ <laughs> มันนอนฝันนะ <laughs> ก็ยังงงเฮ้ยเอาได้ด้วยเหรอ เออเอาได้ด้วยเหรอ ก็งงนะก็คือเขาเรียกว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรว่าชุบมือเปิดชุบมือเติบไงคือเขาสร้างไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เราแค่ไปครอบครองเท่านั้นเองเห็นไหม ทำไว้เรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็แค่เป็นเข้าไปเป็นผู้ครอบครองนะนะเปลี่ยนชื่อใหม่แค่นั้นเอง <coughs> เอฟ ซี ก็คิดดูสิ <coughs> เออ <coughs> อย่างนี้จะว่าไม่เอาเปรียบกันได้ยังไงใช่ไหมเขาวางแผนการเอาไว้แล้วเอาไว้แล้วว่าเขาต้องต้องการยึด เอ่อ ที่ นะครับเจ้านาสร้างอะไรไว้บ้าง เอ่อสร้างอะไรไว้บ้าง <coughs> สร้างนูนสร้างนี้นะครับเห็นไหม เราก็ แอบลุ้นละครว่า กันไม่ไปตอนตอนนะครับนั่นแหละถ้าบอกให้ ยึดที่ประเทศฮ่องกง <laughs> เลยล่ะเออใช่ไหม ความฝัน ความฝันใช่ไหมของคนป่วยจิตเลยเหรออย่างนั้นใช่ไหม แต่แอดไม่รู้ล่ะแต่ว่าเขาเขาวาดฝันเนี้ยอันเนี้ยมานานแล้วนะ ตอนที่เริ่มแรกด้วยซ้ำไปเออตอนที่เริ่มแรกๆด้วยซ้ำไปเขาฝันนะครับเขาวางแผนว่า เออ อ่าทาง ทางในนาน่ะเขาวางแผนว่าอ่าขานี้เขาจะไปโอนไปยกให้ใครนู่นนี่นั่นอ่าเป็นชื่อเขาเคยไปถาม อ่าทนายบอกว่าถ้าเกิดเป็นชื่อคนอื่นเนี่ยเขาสามารถยึดกลับคืนได้ไหมนู่นนี่นั่นเห็นไหมเขา พูดง่ายๆเขาไปหาเขา ไปหาที่ปรึกษาแล้วไปสอบถามที่ปรึกษาแล้วว่า ถ้าโอนไปให้คนอื่นเนี่ยตามไปยึดกลับมาได้ไหม <laughs> เขาคิดขนาดนั้นนะเขาคิดไกลนะ เอฟ ซี นะคิดลึกนะ เออเราก็งงเหมือนกันนะครับ งงไหม เอฟ ซี งงนะนะ ใช่ครับผมก็เอากลับไงเออเอากลับแต่ว่ามันต้องดูก่อนว่ามันต้องดูว่าใคร เป็นผู้ดำเนินการฟ้องณฐานไซฟงนั้นนะครับเออเป็นผู้ดำเนินการฟ้องมันต้องดูว่าใคร เออเป็นหนึ่งสองสามเป็นผู้ดำเนินการฟ้องมันต้องดูตรงนั้นก่อน เขาใกล้จะบ้าแล้วล่ะเออก็ไม่รู้นะเออเขาคงใกล้แหละนะครับ เอฟ ซี อืมแต่ที่แน่ๆนะครับ ไม่รู้ล่ะเขาต้องการเอาเอาแทบทุกอย่างนะครับนะแต่ก่อนนี้เขาเคยพูดเอาไว้แล้วนะครับ <laughs> ฝันกลางวันใช่ไหม โอ้เขาก็พูดอยู่นะครับ เอฟ ซี แหมแต่ก่อนแล้วก็ฟังมาอยู่ตั้งนานแล้วนะเขาเขาพูดง่ายเขาจะตั้งบริษัทไฟแนนซ์ด้วยซ้ำไปนะครับ <laughs> นะตั้งบริษัทนี้เพื่อว่าตรวจสอบการยึดทรัพย์สินนะ เอฟ ซี นะเออใครไปตกที่ตรงไหนอ่าชื่อของใครบ้างนะครับ นะ ถ้า ถ้าเป็นชื่อแรกถ้าคุณเป็นคนเป็นชื่อคุณอยู่แล้วคุณไปโอนให้อีกคนอื่นเนี่ยนะเขาก็จะตามไปยึดนะ โอ้โหเป็นไงแน่นอนจริงๆนะ ถ้าแพ้มันก็คนละเรื่องไงแต่เขาไม่พูดถึงคำว่าแพ้เลยนะ <laughs> เออเขาไม่พูดถึงคำว่าแพ้เลยนะเขาลืมพูดถึงตรงนี้ไปนะ นะ เขาไม่ได้เขาไม่ได้คิดกันขนาดนั้นนะเขาคิดถึงว่าเขาชนะแล้วเขาก็จะยึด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 เลยโอ้โหไม่ธรรมดานะ เอฟ ซี นะเดี๋ยวเราจะคอยดูกันต่อไปว่า อ่าคลิปนะครับ นะที่จะเอาไปเปิดข้างบนจะแพ้จะชนะอันนี้มันเป็นขั้นตอนแรกนะขั้นตอนนี้จะเสร็จไวกว่า เออเราจะรู้เรื่องได้เร็วกว่า เกี่ยวกับเรื่องตรงนี้นะเออมันจะใช้เวลาสั้นๆอ่าใช้เวลาสั้นๆที่จะ อ่าเกิดการพิพากพิพากษากันเกิดขึ้นนะ